สวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้ครูมาสอนเรื่อง การหาค่าประมาณนะครับ จากคาบที่แล้วเราเรียนอะไรครับ การหาค่าประมาณเป็นจำนวนเต็มใช่ไหม แต่วันนี้ครูจะมาสอนเรื่อง การหาค่าประมาณเป็นทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนั่นเองนะครับ ไปดูกันเลยนะครับไปดูตัวอย่างกันเลย ตัวอย่างที่หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์หก ถ้านักเรียนไม่รู้นะ นักเรียนก็วาดเส้นจำนวนได้เลยนะครับ เอาอย่างเช่นครูวาดเนี่ยอ่ะไล่จาก ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ ไปจนถึง ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ใช่ไหม อ่ามาดู ว่า ศูนย์จุดศูนย์หก เนี่ยมันอยู่ระหว่างอะไรครับอ่านักเรียนเขียน ศูนย์จุดศูนย์หก อยู่ระหว่างอะไรครับ อยู่ระหว่าง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะกับอะไรครับ กับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เสร็จแล้วยังไงเรามาดู เลขโดดเลขโดดในหลักไหนครับถ้าจะหาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งก็คือ หาจากเลขโดดในหลักร้อยนะครับเพื่อเราจะมาดูค่าตรงนี้ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะครับมาดูทศนิยมเพื่อเราจะมาดูค่าทศนิยมในหลักสิบ อ่ะเรามาดูเลขโดดอ่ะ เลขโดด
ที่เขามีงานกันอยู่แล้วนะ
เลขโดดอ่ะในหลักไหนครับ เราดูในหลักไหนหาทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ในหลักส่วนหนึ่งร้อยนะครับ
นี่มา
หลักส่วนร้อยก็คือที่ครูขีดเส้นใต้ไปให้นั่นแหละนี่คือหลักส่วนร้อยนะ เลขโดดในหลักส่วนร้อยคือ หกอ่า คือหกนะครับ
ใช่
คือ หก แล้วเรามาดูเส้นจำนวน เอาหกเราอยู่ไหน หกเราอยู่นี่ ศูนย์จุดศูนย์หก เราอยู่ตรงนี้ มันอยู่ใกล้ค่าไหนมากที่สุดครับ อยู่ใกล้ค่านี้ มากที่สุด อยู่ใกล้ค่านี้มากที่สุดนะครับ ดังนั้น ดังนั้นอะไร ดังนั้น ศูนย์จุด ศูนย์หก ค่าประมาณคืออะไรครับ ศูนย์จุดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง กับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ มีค่าเท่ากันนะครับ
ผมตีแปดสิบ
ถ้าหาหนึ่งตำแหน่งก็จะได้เป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ
ร้อยยี่สิบเอ็ด
อ่าตอบ
ของของตีแค่สิบแปด
ค่าประมาณ
บวก
ค่าประมาณ ของ
จุดหก
ศูนย์จุดศูนย์หก
ร้อยยี่สิบสาม
ศูนย์
ใช่ไหม
หก คืออะไรครับ คือ ศูนย์จุด หนึ่ง นั่นเองนะครับ
ฉีด
ต่อมานะครับ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับ ตัวอย่างที่สองโจทย์ว่า สามจุดเจ็ดสอง เราหาหลักไหนครับ หลักส่วนร้อย หลักส่วนร้อยเราต้องไปดูหลักไหนครับ หลักนี้ใช่ไหมครับ เพื่อที่จะหาทศนิยมหนึ่งตำแหน่งเราต้องดูจากหลักส่วนร้อยนั่นเอง อ่า เราก็มาลอกโจทย์ลงมาเลยครับ สามจุดเจ็ดสอง อยู่ระหว่างไหนครับ อยู่ระหว่างอะไรเอ่ยที่ครูเขียนเส้นจำนวนให้ดู อยู่ระหว่าง สามจุด เจ็ด
สองร้อยหกบาท
กับอะไรครับ สามจุด แปด นั่นเองนะครับ
ครบแล้วนะ
อ่าเราเสร็จแล้วเราก็เรารู้แล้วใช่ไหมว่ามันอยู่ระหว่าง สามจุดเจ็ด กับ สามจุดแปด ดังที่เส้นจำนวนที่ครูเขียนไว้ให้ดู
ห้าแสน
อ้าวต่อมาเรามาดูเลยครับเลขโดดเลขโดดอ่า
แสนผมผมผมเคยไปที่ปากท่อไป แล้วทีนี้ผมหักพันมาแบ่งให้แสนก็เลยใช้แค่สอง
นี่
แล้วทีนี้แล้วผมผมไม่รู้ไปนั่นแหละ
เขาอยากจะทำให้มาครึ่งเลยครึ่งเลย
เลขโดดในหลักส่วนร้อยเลขโดดในหลักส่วนร้อยเราเป็นอะไรครับ เป็น อันนี้ส่วนสิบส่วนร้อยส่วนร้อยเป็นอะไรครับ เป็นสองนั่นเอง เป็นสอง ดังนั้น สามจุดเจ็ดสอง สามจุดเจ็ดสองมันอยู่ใกล้ไหนครับอยู่ใกล้ สามจุดเจ็ดศูนย์ หรือ สามจุดแปดศูนย์ อ่าเราไปดูเส้นจำนวน เส้นจำนวน อันนี้ สามจุดเจ็ดศูนย์ อันนี้ สามจุดเจ็ดสอง นะครับ อันนี้ สามจุดแปดศูนย์ อ่า อันนี้เราจะเรียนได้ชัดเจนเลยว่ามันอยู่ใกล้ตัวไหนมากที่สุด อยู่ใกล้ สามจุดเจ็ดศูนย์ มากที่สุดนั่นเองนะครับ เราจึงประมาณค่าได้เป็น สามจุดเจ็ดสอง ก็จะประมาณค่าได้เป็น สามจุดเจ็ด นั่นเองครับ สามจุดเจ็ด ก็คือ สามจุดเจ็ดศูนย์ นั่นเองครับ
เงินม้วนหมดได้ตังค์กูก็หมด
ตอบ อ่า ตอบ
อืม
ของ
อื
สามจุด
ม ศูนย์เปล่า
เจ็ดสอง คือ
เจ็ดโมงสามร้อยอะไรยังดีใช่ป่ะ
สามจุด
ไปคิดเป็นตังค์
เจ็ด นั่นเองครับ
มันตีสี่
ต่อมานะครับเป็นการบ้านนั่นเองครูจะให้การบ้านนักเรียนแค่สามข้อนั่นเองนะครับ สามข้อ หวังว่านักเรียนทุกคนคงทำได้นะครับ อย่างที่ครูสอนไปเลย ให้นักเรียนถ้านักเรียนไม่ไม่เข้าใจหรือไม่แม่นจุดทศนิยม นักเรียนก็วาดเส้นจำนวนก่อนเลย นะครับ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ